โอเคครับก็สวัสดีครับผมก็อยู่กับ LINE เกมเศรษฐีครับเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยอัพ FST Channel นะครับ ตอนนี้ <coughs> ก็อีเวนต์ใหม่โอ้ยทุย วันนี้ก็ มาเจออีเวนต์มาใหม่นะครับ ก็เป็นการ์ด ไม่ใช่การ์ดตัวละครผมเป็น อีเวนต์ตำนานนะครับ ก็เดทกับตำนาน ออสการ์ครับคือ แลกเปลี่ยนตัวละครตำนานสุดแกร่งนะครับโอเค ก็อีเวนต์นี้ก็ให้หากุญแจนะครับนี่เลยก็สะสมกุญแจทรงพลัง S นะครับเราสามารถแลกการ์ดตัวละครที่ ตามที่เขาต้องการนะครับก็ นี่เลยก็นี่ ยี่สิบสองนะครับ ที่ใครอยากหาเดทก็นี่เลยครับยี่สิบสองดอก นะครับ นี่ แล้วก็ การ์ดตัวละคร อีโว นะครับ พิกด้านะครับ ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ อีโว เอสลินนะครับ ก็ สิบแปดนะครับ ใช้กุญแจ สิบแปด อันนะครับ แล้วก็ อีโว เทวีไนกี้นะครับ สิบแปด เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีโว ซัมเมอร์ S บวกนะครับ ก็ สิบห้า นะครับ นี่ก็เกต้าก็ สิบห้า นะครับ แล้วก็ เจวอร์ด ก็ สิบห้า อันนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็เป็น อีเวนต์นะครับ จะมี costume นะครับ ก็ ไอตัวนี้เรา หาได้จากไหน การแลกเปลี่ยนจะเป็นมี costume อ๋อโอกาสได้นะครับ <coughs> โอ้ย ต้องใช้ห้าสิบอันเลยเหรอเนี่ย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช่จะเป็นคอสตูมนะครับ นี่สี่สิบ สี่สิบอัน หืม แล้วก็นี่ก็เป็นอีเวนต์ชนะพิเศษนะครับ ก็ชนะวันละหนึ่งรอบนะครับ จะได้รับตัวแลกเปลี่ยนเพชรเอครับ สูงสุดถึงห้าครั้งครับต่อวัน หนึ่งวันต้องชนะห้ารอบนะครับ จะได้ ได้มาห้าใบนะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบก็ได้มาหนึ่งพันเพชรนะครับ สิบห้าได้มาห้าร้อยเพชร สิบได้มาสามร้อยเพชร ห้าใบได้มาหนึ่งร้อยเพชร สามใบก็ได้มาห้าสิบเพชรโอเค นี่ก็เหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยน จะไปดูที่ ดูดีกว่านะครับก็ ร้านค้าลึกลับนะครับว่ามีอะไรมาให้ขายบ้างนะครับ มาเราได้ซื้อ นี่ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เก้าสิบเก้า ถ้าอยากทำเดทก็ต้องใช้ยี่สิบสองใบใช่ไหม ยี่สิบสองดอกกุญแจ ถ้าได้เปิดนี่มาได้มาสามใช่ไหมล่ะเปิดมาสามอันได้ ได้มาสามใช่ไหม ได้มาสาม ได้มาสาม แล้วก็ถ้าเติมนี่อีก สามร้อยห้าสิบ สองครั้งก็ เจ็ดร้อย เป็นเก้าใบแล้วได้มาเก้าใบอะ เก้าใบก็ ยังไม่พอ โอ้ ถ้าอยากทำเทสจริงมันต้องเสียตังค์เพิ่มเยอะไง ต้องซื้อมาอีกตำนานอีก แล้วก็ซื้อจะเป็นมีคอสตูมอีกโอ้ เกือบหมดเป็นพันเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าเราจะทำ เดทผมว่า คนเขาก็อยากได้เหมือนกันนะใครๆก็อยากได้ครับ ครอบครองนะมันก็โหดแล้วนะสายลงละลายเก่งที่สุดแต่ผมมีการ์ดไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ เจวอร์ดเนี่ยลองทำเล่นๆดีไหมวะ อืมผมว่าทำนี่ดีกว่าหาอะไรทำเล่นๆไปนะ เพราะอีเวนต์ที่มันต้อง ผมไปดู ที่เขามาทำรีวิวมันก็เสียเพชรเยอะเหมือนกันนะ ถ้าถ้าถ้าจะปิดเดทจริงก็ประมาณหมดประมาณสองหมื่นเพชรอะ อย่างต่ำอะเอาจริง ตอนนี้เพชรผมมีแค่อะไร ผมหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพชร เก็บไว้ดีกว่า เพราะว่ามันทำไอ้การตัวเจวดีกว่าวะ ทำเล่นๆไปนะ ซื้อนี่ เออ แพ็กตำนาน แล้วก็ซื้อมันนี สามร้อยสิบแล้วก็ซื้ออีกร้อยแปดสิบ เฮ้ยเนี่ยก็มีนี่หว่า ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทกับร้อยเจ็ดสิบเก้าเออ อ่ะไหนผม ดูสิ เดี๋ยวไปดูแพ็ค แพ็คแกะก่อนแพ็คแพ็คการ์ดที่ผมซื้อมาว่ามันได้ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมมามีอยู่ห้าใบ ห้ากล่องโอเคเปิดว่าจะยศได้เลย เดี๋ยวก่อนเจอใบหนึ่ง อืม เดี๋ยวมาสอง <coughs> เดี๋ยวมาสองเลย โอ้โห ถ้าเจอแบบนี้ก็ โอ้โห อื้อหือมาสามอันเลยเว้ยเฮ้ยมันจะดวงดีว่ะ เห็นมาห้าแล้ว ไข่สิบเจ็ดเหรอสิบเจ็ด ถ้าซื้อนี่ก็เป็นแปด เป็นแปด อ่าสมมติว่าสักอย่างไป สัก ดูดูที่ว่าจะได้อะไร ก็กุญแจให้ กุญแจสอง ใส่ไป มันก็ลิง อืม ไม่มาเลยเสียใจ อืมเดี๋ยวว่าเทียน อีโววินเทอร์ โหมันจะไม่มาเลยเฮ้ย อือหือ เดี๋ยวมานะหนึ่ง สอง อือหือ โอ้โหไม่ออกเลยโอ้หมด อือหือ หมื่นหนึ่งพันโดยที่ว่าได้ ได้อะไรสิบสอง สิบสอง ก็ไขแค่สิบใบ ไขแค่สิบก็จะได้เดทได้ ใช่ไหม เออ ไขอีกสิบใบ ถ้าซื้อนี้ก็ สิบห้า เหลือแค่เจ็ดใบดีกว่า ตังค์ไม่พอ โอเคครับก็ ก็คุ้ม ขายแค่สิบใบก็ได้เดทแหละ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรับเพชรก่อน ขายแค่สิบ โอ้ยเก้าพันห้า เอาหมื่นหนึ่ง มา สุ่มต่อ ถ้าเราซื้อเราเป็น ก็ขายแค่เจ็ดใบ โอเคเจ็ดใบเท่านั้น จะได้เดทอะ โอ้ย อีกหก อีกห้า อีกสี่ อีกสาม โอ้สี่พันหมดไปห้าพัน โอเคนะครับก็ เอาไงดี เดี๋ยว แค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับ เก็บไว้เก็บเพชรทำทุนก่อน โอเคเต็ม อ่าโอเคแล้วก็ประมาณนี้กัน ขายกุญแจแค่ ได้มาสิบหกได้เป็นสิบ ถ้าซื้อนั่นอีกสามก็เป็นสิบเก้า สิบเก้า ก็ขายแค่สามอัน เอาโอเคนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อย มาสุ่มต่อกันกุญแจนะครับ ก็จะได้ เดทได้ละ โอเคนะครับ โอเค ก็ ราวๆก็หมื่นเกือบสองหมื่นนะ เพราะรอบแรกผม จับเปิดก็ปันหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะครับหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเพชรแล้วก็รอบที่สองก็ เสียอีกห้าพันก็นั่นแหละหมื่นหก ก็เกือบเกือบสองหมื่นเหมือนกันแหละ โอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ใครที่ ผ่านก็ผ่านนะครับอีเวนต์นี้ก็เก็บเพชรทำอีเวนต์หน้ากันก็ได้ครับ อันนี้ผมก็ อุตส่าห์ทำแบบ ทำเล่นๆ ไปมาก็จะ <laughs> เอาจริงกันนะ โอเคที่ใครเสียเพชรเยอะก็มาคอมเมนต์ด้วยนะว่าเสียไปเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเคนะก็ฝากกดก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกด subscribe กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ โอเค อันไหนที่ พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เจอกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันเดี๋ยว เจออีเวนต์รอบหน้ากันนะครับ อ่ะ ก็ขอตัวก่อนนะครับ ก็เจอกัน อี พี หน้ากันนะครับ ก็ สวัสดีครับ